คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องเอวาอีกเช่นเคยกับค่ายเกมWAMAนะจ๊ะ วันนี้มาในทุน 3,088 บาทนะ ก็อยู่กับเกมยิงปลาภาค 4 เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้มาเจอกับพี่มังกรแดงนะ หรือราชาแห่งความเหนียวของเรานั่นเองนะทุกคน วันนี้ก็ไปที่เบท20แล้วกันเนาะก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องด้วยนะจ๊ะ ช่องนี้จะเป็นช่องเกมยิงปลา BY น้องเอวานะจ๊ะพี่ๆ กดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปให้ด้วยนะ โอ้โห เข้ามาเพื่อนก็แจ็คพอตแตกเลยอ่ะ หรือว่าราชาแห่งความเหนียวมันจะแค่กับเรา เพราะ สำหรับเราคือพี่เขาเหนียวมากจริงๆ ก็อย่างที่บอกนะทุกคนดวงใครดวงมัน ดวงเราอาจจะไม่ได้ถูกกับด่านนี้สักเท่าไหร่ แต่ไหนๆก็เปิดมาเจอกันแล้วก็สักหน่อยละกันเนาะทุกคน ตามที่ไหวนะทุกคนก็เป้าเราวันนี้ก็จะเป็นน้องปูแล้วกันเนาะ ก็กดล็อกเป้าแล้วก็กดออโต้ได้เลยนะจ๊ะ ทุน 3,000 วันนี้จะทำกำไรให้ฉันได้ไหม ทำได้หรือไม่ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะทุกคน น้องปูตัวแรกมาแล้วจ้ะ ตัวแรกเท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้ 108 บาท ดอกแรกก็โอเคอยู่นะ ใครสะดวกเล็งพี่บอสก็เชิญเลยนะจ๊ะ ส่วนเราขอเป็น เล็งน้องปูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าน้องปูก็ทำกำไรได้เหมือนกันนะ มา โอ้โห 178 บาท เห็นไหมล่ะ บอกแล้ว น้องปูเขาก็ไม่ธรรมดานะ ทำกำไรได้เหมือนกัน น้องปูสว่านว่ายังไง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปยัง มาแล้วทุกคน น้องปูสว่านจ๋า ยังไงลูก สาดไปทั้งจอยนะจังหวะนี้ โอ้248 บาทนะทุกคน เกือบ300เลยนะดอกเมื่อกี้ ไปต่อนะทุกคนไปกันต่อ ตอนนี้กำไรขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมา200หน่อยๆนะทุกคน บอกแล้วว่าน้องปูก็ไม่ธรรมดานะทุกคน ถ้าด่านไหนที่เจอบอสเหนียวๆหน่อยนะ เปลี่ยนเป้าเลยนะทุกคน อย่าไปยิงให้เสียเวลา เสียเวลาไม่พอเสียเงินอีกนะทุกคน ให้เปลี่ยนเป้าได้เลยทันที มาเล็งน้องปูแทนเลยนะ หรืออาจจะเป็นน้องปลาตัวอื่นๆก็ได้นะทุกคน แต่มันก็จะมีวันที่ปูเหนียวมั่ง บอสเหนียวมั่ง ก็ดูแต่ละวันไปนะ น้องปูสว่านของเราตัวนี้ จะได้ยอดเท่าไหร่ทุกคน224 บาทนะทุกคน ถือว่าดี ตอนนี้ยอดก็ขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน กำไรที่ได้มาไปต่อก็ลดลง แล้วพอ กำไรที่ได้มารอบนั้นจะหมด มันก็ได้รอบใหม่มาอีก มันค่อนข้างที่จะปั้นขึ้นยากนิดนึงนะทุกคน แต่ถ้าเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเสียไประดับหนึ่งแล้วนะ ก็ให้หยุดนะ ให้พอนะ อย่าฝืนไปต่อ อย่าเล่นแบบ ใส่อารมณ์นะ มันจะ ทำให้เราเสียเยอะนะทุกคน ต้องเล่นแบบมีสติ มีสตังค์ไม่พอต้องมีสติในการเล่นด้วยนะจ๊ะ ไม่ค่อยชอบน้องปู กงล้อเท่าไหร่อะ รอน้องปูตัวอื่นออกมาแล้วกัน หมุนทีให้น้อยอะ เสียเวลายิง มา นี่ จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห 106 บาท ก็ถือว่าดีอยู่ คุ้มค่าที่รอคอย ถือว่าไม่แย่ อย่างน้อยก็100บวก ไปต่ออีกสักนิดแล้วกันเนาะทุกคน เพราะว่า ดูจากทรงแล้ว มันน่าจะไม่ขึ้นแล้วนะทุกคนยอด ถ้าเล็งเป็นน้องปูมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ หรือไม่งั้นก็ต้องปรับเบ็ดขึ้น แต่เราไม่ปรับหรอก เราไปที่เบ็ด20นี่แหละ ไปต่ออีกสักหน่อยละกันทุกคน ดูซิว่าน้องปูตัวนี้จะทำยอดให้เราได้เท่าไหร่ โอ้ย82 บาท เธอรู้ไหมว่าเธอเป็นตัวที่ให้แต้มฉันน้อยที่สุดเลยนะเท่าที่ฉันได้มาในด่านนี้ 82 บาท น่าจะเป็นจังหวะที่ปลามันน้อยนะทุกคนน้องก็เลย ทำแต้มได้น้อยมา น้องปลูกคอนไฟฟ้า ปิดจบที่น้องปลูกคอนไฟฟ้าแล้วกันเนาะทุกคน ดูสิจะทำยอดให้ได้เท่าไหร่ ดอกสุดท้าย โอ้โห368ทุกคนเกือบ400ปิดจบยอดอยู่ที่ 3,462 บาทนะ น่าจะได้กำไรมาอยู่ที่300หน่อยๆวันนี้ก็หมดเวลาของน้องเอวาแล้วเอาไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ